สวัสดีครับทุกท่านฐปนันท์ จิระวิชิตชัยนะครับจาก ไอ ยู ซี เอ็น องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติปรากฏว่าตอนนี้ เรามีโครงการ Urban อยู่ที่นี่พอดีโครงการ Urban คือทำเกี่ยวกับเรื่อง เสริมความสามารถของเมืองและธรรมชาติในการตั้งรับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตอนที่ผมมาเนี่ยโครงการเริ่มต้นตอนประมาณปีหกหกซึ่งเป็นช่วงเตรียมการ ตอนนั้นเวลาที่มาคุยกับทางเทศบาลหรือมาคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุกคนจะบอกว่าไม่ต้องสนใจหรอกเรื่องน้ำท่วมตอนนี้เรื่องเราของเราคือเรื่องฝุ่น พอปีหกเจ็ดก็อย่างที่ทุกท่านเห็นกัน คือมันไม่ได้มันไม่ได้เลือกเพราะว่า เพราะว่าเราคิดว่าน้ำท่วมใหญ่ก่อนเราเชื่อเพราะว่าจังหวัดทั้งสองจังหวัดนะครับทั้งเชียงรายและสุราษฎร์ที่จะทำนำร่องเนี่ยมันมี มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆมีความเสี่ยงคือมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เออผมเริ่มต้นผมจะเริ่มอย่างนี้แล้วกันเนาะคือจริงๆเจ็ดสิบสไลด์แต่ว่า มันน้อยกว่านั้นมากครับโอเคบรรยากาศโรแมนติกมากเรื่องที่คุยโหดร้ายมาก ตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับผมจะคุยเรื่องเกี่ยวกับรับรู้และยอมรับนะครับการรับรู้และยอมรับเนี่ยจะเริ่มดูจากว่าน้ำกกในอดีตเป็นยังไงก็จะเสริมที่เมื่อกี้อาจารย์สุทธิศักดิ์อาจารย์อังกูลแล้วก็ทุกท่านได้คุยกันไปแล้วแล้วหลังจากนั้นการปรับตัวจากนี้จากโครงการเราจะใช้ ธรรมชาติเป็นฐานก็คือ Nature Based Solution ในการจัดการปัญหา โดยที่มันไม่ใช่เป็นเขียวอย่างเดียวมันสามารถที่เป็นไฮบริดกับโครงสร้างสีเทาได้ ส่วนแม่น้ำกกในอดีตถ้าเกิดอาจารย์อภิชิตมีอะไรจะเสริมเสริมได้นะครับ ตอนนี้ ประชากรในโลกเรามีประมาณ แปดพัน คนมันขึ้นจากช่วงเวลาประมาณยุค หนึ่งพันแปดร้อย มาประมาณ สิบ เท่าดังนั้นณปัจจุบันเนี่ยเรามีประชากรในโลกเนี่ยประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านคน เราเรียกยุคของเราเองตอนนี้ว่า Anthropocene หรือก็คือมนุษยสมัยเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนชีวมณฑลของโลกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยุคไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เราเปลี่ยนพื้นที่โลกไม่ได้แต่มนุษย์มาเปลี่ยนได้แล้วเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำถ้าดูจากวงของประเทศไทยพูดง่ายคืออัตราการกระจายตัวของประชากรในพื้นที่ชุ่มน้ำนั้นเพิ่มขึ้น พูดง่ายคือเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เดิมเคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมากขึ้น ทีนี้ เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์พูดนะครับนี้เราเราลองมานั่งดูว่าพื้นที่เก่าแผนที่เก่ากับแผนที่ใหม่มันเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เราซื้อมาจาก แผนที่ของกองทัพอากาศที่เป็นภาพถ่ายเก่าตั้งแต่ปีประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้ว อันนี้เป็นภาพเล็กเนาะเดี๋ยว ถ้าเกิดลองดูนะครับด้านบนซ้ายก็คือหมู่บ้านธนารักษ์ที่เราเห็นไปแล้วอยู่ระหว่างน้ำกกสายเก่าและกกสายใหม่ ด้านล่างที่เราเรียกว่าเกาะลอยจริงๆแล้วเป็นหวังน้ำก็คือเป็นที่ที่น้ำกกวกกลับเข้ามาหรือที่ที่เราเรียกว่าร่องตะขาร่องตะขาในอดีตคือเป็นที่ที่ปลาคาร์ฟขึ้น ดังนั้นเมื่อก่อนมาแสดงในที่ถึงความที่มันเคยเป็นธรรมชาติอะไรบางอย่างมาก่อน นี่คือแผนที่เก่าอยู่ด้านซ้ายมือและแผนที่ใหม่ด้านขวามือถ้าเรามองสังเกตแผนที่เก่าด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นการคดโค้งซึ่งถ้าเกิดเราสงสัยว่าทำไมถนนของเราที่อยู่บริเวณบ้านดู่ถึงไม่เป็นเส้นตรงถ้าไม่ใช่ถนนบายพาสหรือเป็นถนนพหลโยธิน นั่นเพราะว่าเมื่อก่อน รูปแบบมันเป็นอย่างนั้นเมื่อก่อนถนนนั้นเนี่ยคือเป็นถนน เป็นรูปแบบของน้ำที่ไหลเข้ามาจากภูเขาแล้วลงมาที่เมือง ดังนั้นเราจะเห็นรอยคดโค้งอย่างนี้แล้วไปออกที่แม่น้ำงามแล้วหลังจากแม่น้ำงามเนี่ยค่อยต่อเข้าไปที่แม่น้ำกกแล้วเมืองเราเนี่ยบ้านสิงห์ไคลอยู่ตรงนี้ครับ บ้านสิงห์ไคลอยู่ประมาณเส้น คือเมืองเรามีแค่นี้
เมมนี้มาจากไหน
แล้วบ้านสิงห์ไคลอยู่ประมาณแถวๆนี้พูดง่ายๆคือถ้ามองในภาพอดีตบ้านสิงห์ไคลอยู่บริเวณที่
เมมนี้มาจากไหน
แม่น้ำกกมันสุดละ เป็นบริเวณที่เป็นเนินสันดอนเรียบร้อยแล้ว
เออ ยังไม่ได้เปลี่ยน
และนี่คือการเทียบกันพื้นที่ของแม่น้ำเก่าและใหม่ ทีนี้พอเรามานั่งดูว่าแต่ละส่วนเนี่ย
ทำไมไฟมันถึงเหลือสามชั่วโมง
ณปัจจุบันเป็นอะไรบ้างนะครับ
ไม่รู้อันนี้ตั้งแต่แรกยังไม่ถอด
ก็จะพบว่า เรามีชื่ออะไรบางอย่างที่อยู่ตอนที่ผมมาเมื่อปีหกเจ็ดตอนแรกๆเดือนมีนาคม
ไม่น่าใช่
จะมีข่าวน้ำท่วมอันแรกมาคือน้ำท่วม
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้
บ้านตรงห้วยปากกัง ห้วยปากกังอยู่ด้านบนซ้าย
เมื่อเช้ามันเหลือแค่
มันไม่ควรจะท่วมถูกไหมครับเพราะว่ามันมาจากภูเขาแล้วมันลงมา เหตุผลที่มันท่วมก็ง่ายๆเอาอย่างนี้จากห้วยเนี่ยคือเราเรียกนิยามเราเรียกห้วยคือน้ำที่มาจากภูเขาส่วนปลากั้งก็คือปลาที่ขนาดประมาณกุ้งนะครับสีประมาณนั้น ปัจจุบันห้วยไม่มีแล้ว แล้วบ้านนั้นมันท่วมได้ยังไงมันท่วมเพราะเกิดการตัดบายพาสตะวันตก
ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็ใส่แบบนี้ยาวเช็คแต่เช้าแล้ว
แค่นั้นเลย เพราะว่าบายพาสตะวันตกคือน้ำท่วมเท่าไหร่ก็คือบายพาสตะวันตกขึ้นเท่านั้นเราปฏิเสธ
มันเหลือสามชั่วโมง
น่าจะใส่
การพัฒนาเมืองไม่ได้แต่นี่ก็คือการบริหารจัดการน้ำอย่างที่บางครั้ง มันคือพูดง่ายๆเราอยู่พอเราปกติแล้ว น้ำก็เข้ามา อาจุดแดงๆในแผนที่นี้ทั้งหมด คือบ้านเรือนณปัจจุบันที่เอาไปทาบกับแผนที่เก่า
สีเหมือนกัน
จะพบว่าพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่น้ำทั้งหมดหลายส่วนมาก กลายเป็นพื้นที่บ้านเรือนไปเรียบร้อยจุดแดงนี่คือจุดบ้านเรือนนะครับง่ายๆก็คือแทร็กของรูปอยู่ตรงบ้านเรือน ดังนั้นก็แปลว่าอันนี้ก็คือ
ไม่ลงไฟ
ก็คือเพื่อเป็นหลักฐานว่าเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำได้อย่างไรเราไม่ได้อยู่เพราะว่ามันเรารู้ว่ามันชุ่มน้ำเราอยู่เพราะว่าปกติหน้าแล้งมันดูไม่ท่วมและมีการจัดการน้ำแล้วนะครับ
ไม่เปลี่ยนอะไรเลย
อันนี้ก็เป็นรูปที่
ขยี้ กล้องไม่แสงตั้งแต่เช้าแล้ว
น้องคนหนึ่งที่ ที่อยู่ที่กรุงเทพ
ที่ยังสงสัย
ลองเขียนเล่นๆขึ้นมาว่าแม่น้ำกกในอดีต
เช็ค
สามชั่วโมง
เจ็ดสิบปีมันเคยเป็นยังไงแล้วปัจจุบันรูปแบบมันเปลี่ยนไปอย่างไร
เช็ค พี่อัน
ทีนี้ เมื่อกี้อาจารย์สุมิศักดิ์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงเนี่ยครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงท่วมเพราะว่าเราอยู่ในที่ที่มันเคยท่วมก็ง่ายๆและปัจจุบันสภาพบ้านเมืองเราเนี่ย เราตั้งมันขึ้นเรื่อยๆและเราก็ถมมันขึ้นเรื่อยๆมันทำให้พื้นที่เดิมของเราที่เคย เป็นที่ราบสูงขึ้นเรื่อยๆบ้านจัดสรรก็โผล่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
กูให้ดู
พูดง่ายๆคือเมื่อก่อนบ้านเราอาจจะไม่ท่วมบ้านเราจะอยู่ไกลน้ำแล้วณปัจจุบัน การถมของบ้านอื่นก็ทำให้บ้านเราเนี่ยท่วมได้
คือ มันเปลี่ยน
เป็นการพัฒนาของเมืองเป็นพูดง่ายๆเป็นพลวัตปกติ
มันดีเลย
เอ่อของเราเนี่ยเราใช้
ตอนแรก ก็จะเท
ในโครงการที่ ยู ซี เอ็น ทำนะครับก็คือการจัดการโดยใช้ธรรมชาติเป็นฐานพูดง่ายๆก็คือ
แต่เมื่อเช้าเนี่ย
เราจะทำยังไงอย่าง
กี่โมง
เช่นเสริมความสามารถของธรรมชาติในเมืองเพื่อให้สามารถตั้งรับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ผมขออนุญาตข้ามไปเลยที่เป็น
กูไป
Nature Based Solution ที่เป็นเหมือน
กูให้ดูได้สี่ชั่วโมง
หลักการ ไปเลยแล้วก็พูดถึงอะไรใหญ่ๆแล้วพร้อมทั้งตัวอย่างแล้วกันเนาะว่าเราทำยังไงบ้าง
ห้าสิบ
เอ่อปกติ Nature Based Solution คือเราใช้ระบบบริการของระบบนิเวศนะครับคือสิ่งที่เราได้จากระบบนิเวศอยู่แล้วก็คือด้านการจัดหาเป็นแหล่งผลิตอย่างเช่นผลิตอาหารผลิตน้ำดื่มผลิตน้ำสะอาดเป็นบริการด้านวัฒนธรรมอย่างเช่นเราใช้พื้นที่ในการนันทนาการ
สามชั่วโมง
เป็นบริการด้านการควบคุมอย่างเช่นควบคุมสภาพอากาศหรือบริการด้านการสนับสนุนเช่นเป็นแหล่งอยู่อาศัยตามธรรมชาติ ทีนี้ ด้วยนิยามก็คือ เอาง่ายๆก็คือใช้
เออ
ใช้เลนส์ที่ปกติเราอาจจะใช้เลนส์ที่เป็นสีเทาบ้างมาเปลี่ยนเป็นใช้เลนส์ที่เป็นสีเขียวบ้างเพื่อใช้รับกับความท้าทายทางสังคม
ยังไม่ได้
เพื่อผลสุดท้ายประโยชน์มันเกิดสองอย่างก็คือประโยชน์คือคุณภาพชีวิตที่ดีของมนุษย์และความหลากหลายทางชีวภาพ
แล้วแต่เช้า
ผมต้องแจ้งเลยว่าก่อนมาเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์สุทธิศักดิ์บอกว่าก็จะหัวเรียงๆหน่อย จริงๆผมเป็นสถาปนิกใช่ไหม ผมเป็นสถาผมเป็นสถาบันสถาปนิกตลอดช่วงชีวิตผมจนถึงสี่สิบปีผมเป็นสถาปนิกมาโดยตลอด และ ไอ้สิ่งเนี้ยมันเพิ่งได้มาทีหลังคือผมแค่มีความสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมเล็กๆเท่านั้นแล้วผม create นั้นต้องย้ายมา ChaingRai แล้วหลังจากนั้นก็มารับโครงการ
หนึ่ง
เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มคล้ายๆกับพวกท่านนั่นแหละที่ผมไม่ได้เข้าใจหรอกว่าสิ่งแวดล้อมมัน contribute หรือมันส่งต่ออะไรบ้างให้เรา อันนี้ขอผ่าน ตอนนี้ความท้าทายทางสังคมของเราเนี่ยคือที่เราเจอแน่ๆคือภัยพิบัติกับที่สองคือความมั่นคงทางด้านน้ำเอ่อปกติเวลาที่เราบอกว่าแนวความคิดในการใช้ธรรมชาติเป็นฐานเนี่ยมันไม่ได้มีคือพูดง่ายๆมันไม่ได้เป็นถึงขนาดที่แบบเป็น macro scale ขนาดนั้นคือมันใช้ได้ทุกหมวดนะครับและใช้ได้ทุกรูปแบบ ผมขอยกอะไรที่เราเข้าใจได้ง่ายๆเช่นกรณีศึกษาแล้วกันกรณีศึกษาเนี้ยเป็นการจัดการแม่น้ำของแม่น้ำอีซ่า ในเยอรมัน อันนี้คือสภาพหาดถ้าเรานึกสภาพหาดของเราแล้วมองไปประมาณสักสามสี่สิบปีอันนี้คือหาด ChaingRai เนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้และนี่ก็คือแม่น้ำอีซ่าคือเป็นแม่น้ำที่วิ่งผ่านกลางเมืองขนาดเหมือนเมื่อกี้เหมือนคล้ายๆรูปของเมืองเราและแม่น้ำกกของเราเลย แต่ปรากฏว่า นี่คือรูปด้านบนนะครับประมาณปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า
เนี่ย
เอ่อแม่น้ำโดยปกติจะมีพลวัตของการที่ไม่ใช่เป็นเส้นตรง
เนี่ยอ่าน
สิ่งที่มันทำให้มันเป็นเส้นตรงเนี่ยจริงๆภาษาอังกฤษมันมีศัพท์คำว่า
จำได้
channelize ก็คือทำให้มันเป็นเส้นเพื่อที่ใช้เพื่อประโยชน์ในการส่งน้ำในเมือง เพราะมันเป็นมันไม่ได้เป็นเฉพาะเมืองไทยมันเป็นทุกที่ในโลกแหละเพราะว่าเมื่อถึงเวลาพอเมืองพัฒนาสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จัดการแหล่งน้ำของเรา นี่คือรูปภาพที่ วาดไปประมาณปีหนึ่งเก้าศูนย์ห้า ปกติแล้วแม่น้ำเนี่ยมันจะมีเกาะก็คือเป็นส่วนที่เป็นเนินทรายเนินทรายอยู่กันมากๆคลื่นก็ขึ้น จากนั้นก็จะเริ่มเป็นเกาะเป็นเนินทรายเป็นหลังจากนั้นก็จะมีป่าชายน้ำสองด้านนะครับโดยปกติป่าชายน้ำมี มีความสามารถในการกรองตะกอนหรือเป็นการดักตะกอนอยู่แล้วรวมถึงเป็นแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพ นี่ก็รูปของอีซ่าประมาณปีหนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วหลังจากนั้นพอเมืองมันเริ่มเจริญไปถึงจุดหนึ่งคนคิดว่า เออมันมีอะไรที่ควรจะทำให้มากกว่านี้เพราะ มีประโยชน์ที่อยากได้จากแม่น้ำมากกว่านั้นก็คือ ฟื้นฟูมันเพื่อ ปรับปรุงป้องกันน้ำท่วมโดนเหมือนกันไม่ว่าแม่น้ำไหนผมคิดว่าแม่น้ำไหนในโลกที่มันวิ่งผ่านชุมชนมันเจอปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันหมดนั่นแหละเพราะว่ามันเกิดจากการที่เราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่แม่น้ำเก่า โดยที่เราก็ไม่รู้ หลังจากนั้นก็คือออกแบบลำน้ำให้ใกล้เคียงธรรมชาติมากขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนอันนี้ก็คือสิ่งที่ เมื่อเราทำไปถึงจุดหนึ่งเราอาจจะต้องไฮบริดสิ่งนี้กลับเข้ามา หลังจากที่นี่คือรูปบนนะครับรูปบนคือรูปที่ยังไม่ได้ทำการปรับปรุงเลยอันนี้ก็รูปล่างพูดง่ายๆก็คือความเป็นหาดให้มัน การทำไม่ได้ใช้ปล่อยธรรมชาติทำอย่างเดียวคือมีการแทรกแซงของมนุษย์อันนั้นเป็น nature based solution คือการแทรกแซงของมนุษย์กับพื้นที่ธรรมชาติบางอย่างเพื่อให้เกิดความอยู่ดีกินดีของมนุษย์และความหลากหลายทางชีวภาพอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนเสริมนะครับว่าเมื่อถึงเวลาเราอาจจะต้องทำคันบางส่วนแล้วพื้นที่ธรรมชาติเดิมที่เหลืออยู่ในเมืองเราจะจัดการกับเขาอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการใช้งานของเราเช่นกัน ก็คือเป็นอีซ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราดู process ของมันเนี่ยมันคือเกิดจากรูปบนสุด เป็นเมืองสมัยก่อนนะครับมีผสมผสานอะไรเนี่ยกว้างๆหลังจากนั้นเมืองเริ่มพัฒนาแม่น้ำก็เริ่มลดบทบาทลงไป
ใช้ดิ
แล้วมาถึงปัจจุบันผลสุดท้าย
แต่
ลักษณะกัน
ไอ้ แบบนี้
ของเราเนี่ยจะอยู่ที่เฟสสองคือเราต้องพยายามป้องกันก่อนแล้วหลังจากนั้นมันอาจจะกลายเป็นเฟสสามคือเริ่มกระบวนการการฟื้นฟูนี้ขึ้นมา
อ่านได้ไม่ถึงหก
คือโดยปกติแม่น้ำเนี่ยพอเรา channelize มันจะเกิดเป็นแนวเดียวนะครับแต่ว่าพอความสำคัญของมันหลังที่เมืองเริ่มพัฒนาไปมากกว่านี้จะเริ่มเป็นการพัฒนาในมุมข้างของแม่น้ำคือทำให้แม่น้ำมี หน้าตักมากขึ้น และมีพื้นที่ริมฝั่งไม่ใช่สำหรับการนันทนาการมากขึ้น ปกติแม่น้ำเนี่ยมี ที่มาเนาะที่มาที่อยู่และที่ไป
เซิร์ฟเวอร์เลย
ทีนี้ถ้าเกิดเรามองแบบว่านี้มันเมืองเมืองเลยนะผมก็อยากจะลองให้เราไปดูที่สิงคโปร์สิงคโปร์เป็นที่ถัดไป
เซิร์ฟเวอร์เลย
สิงคโปร์ใช้หลักสามัญจัดการโดยหน่วยงานน้ำแห่งชาติสิงคโปร์ใช้หลัก active ก็คือ
นี่ก็นี่ก็ไปเปลี่ยน
อ่า
ให้รุ่นรุ่น
active อะ มีมีอะไรนะมีมีการเคลื่อน ไหลตลอดเวลา beautiful สวยงามและ clean water โดยเขามองจากจุดกำเนิดก่อนแม่น้ำคือมีที่อยู่มีที่มามีที่อยู่แล้วก็มีที่ไป สิงคโปร์ก็เริ่มคล้ายๆนะครับ แต่เริ่มต้นก่อนว่าปัญหาของสิงคโปร์เนี่ยคืออะไรสิงคโปร์คือการขยายตัวของเมืองเหมือนกัน
แต่ไอ้ต้าไอ้ต้ามันซื้อของซื้อ
มีน้ำท่วมเมืองจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศเหมือนกัน
แต่มันซื้อมาสองร้อยบาท
สภาพภูมิประเทศที่เป็นแอ่งเช่นกัน Chaingrai เนี่ยถ้าเกิดเรามองเนี่ยน้ำของ Chaingrai ไหลขึ้นเหนือเนาะถ้าเกิดเรานั่งดูแผนที่ชั้นความสูงจะพบว่าด้านซ้ายเราเป็นดอยคือไม่ที่ความสูงหลังจากนั้นมันเริ่มลดหลั่งลงไปเรื่อยๆแล้วไปออกตรงพวกนี้มันลดลงไปเรื่อยๆขึ้นเหนือไปเพราะฉะนั้นน้ำกกเราจะวิ่งขึ้นบน
น่ารักแต่เรา มันซื้อน่ารักมาก สั่ง ไม่มากูกูยังมองไม่ ไม่ไม่เขียว
ของสิงคโปร์เนี่ยเหมือนกันสภาพภูมิประเทศเป็นแอ่งเช่นกัน สิงคโปร์ระบบเดิมเป็นไงบ้างระบบเดิมใช้เหมือนกันนะครับก็คือใช้ระบบคลองเช่นกันเพราะฉะนั้นเวลาน้ำมาน้ำจะเร็วในคลองแล้วผลสุดท้ายจะยกระดับก่อนที่จะผ่านไปสู่แม่น้ำใหญ่แล้วก็จะยกระดับเพราะฉะนั้นก็จะเจอปัญหาน้ำท่วมและ
จี๊ดพ่อ
การกัดเซาะของน้ำที่มีความเร็วเช่นกัน
ห่วย
สิงคโปร์ทำไงสิงคโปร์เริ่มคิดว่าแทนที่น้ำมันจะให้เร็วในเมืองทำยังไงบ้างที่ทำให้มันช้าลงได้บ้างในเมือง
ซื้อกล้องไม่ดูกำ
ดังนั้น
สองร้อยอ่ะ
น้ำที่ไหลมาแทนที่จะเป็นไหลแรงก็จะเป็นไหลแผ่วลงเบาลงบ้าง
บอก สองร้อย
ถ้าเราลองดูรูปบนรูปบนก็คือรูปปัจจุบันของเมืองเราอะนะครับก็คือหน้าแล้งก็จะเป็นน้ำปริ่มๆอยู่ตรงด้านใต้แม่น้ำเนาะ
ซื้อกล้องเอง เองของทำหนังสือ
พอบริเวณที่พอเป็นช่วงที่ฝนตกหนักน้ำจะเริ่มเยอะทีนี้รูปล่างสุดคือพยายามคิดว่าทำยังไงเมืองถึงมีศักยภาพในการ
มีตำหนิ อ๋ออันนี้ตัวโปรอันสามร้อย
หน่วงน้ำได้มากขึ้น
สามร้อยสาม
สิงคโปร์คิดทุกอย่าง
สอง ห้าร้อย
อาคารบ้านเรือนมีส่วนในการหน่วงน้ำถนนหนทางมีส่วนในการหน่วงน้ำสวนม
อ่ะ ซึ่งมัน
ีส่วนในการหน่วงน้ำบ่อน้ำผสมผสานมีส่วนในการกรองตะกอน
อย่างละสาม ซึ่งมัน
โดยที่ของสิงคโปร์เริ่มที่ตึก เริ่มที่ตึกเลยว่าน้ำที่ตกมาที่เป็นน้ำฝนเนี่ย
ลองดู
คุณภาพของมันอาจจะดีหรือไม่ดีไม่เป็นไรเรามีหลังคาเขียวก่อนเริ่มจากกรองน้ำและส่วนต้น มีผนังเขียวที่ใช้สำหรับการกรองน้ำที่ว่านั้นจริงๆเลยมีพวก กระบะต้นไม้
นะ
เพื่อกรองน้ำอีกรอบหลังจากนั้นน้ำทั้งหมดผ่านกระบวนการแล้วลงไปข้างล่างที่เป็นพื้นที่สีเขียวอีกรอบคือกรอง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 ตลอดทางแล้วจบลงด้วยการเอามารวมสู่ระบบ
ฉัน
นี่ก็ตัวอย่างอาคาร ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยนะเห็นน้อยมาก แล้ว ไม่ได้เอาแค่อาคารบ้านเรือนนะถนนหนทางรวมถึงที่จอดรถทั้งหมดอาบ่อเนี้ยมันก็ไม่ได้ต่างจากบ่อ Chaingrai แต่มันต่างกันที่แทนที่ของเราจะเป็นบ่อนูนเนาะของเขาเป็นบ่อที่เป็น bioswale นี่คือบ่อที่หุบลงไป
ใช่
แล้วใช้การปลูกต้นไม้คือระหว่างทางน้ำแทนที่จะไหลไปถนนแล้วลงท่อเลยผ่านต้นไม้ผ่านการกรองมีจุดพักช่วงนึงและถ้าถึงเวลาที่น้ำมันสูงเกินไปเนี่ยมันจะต่อแบบ overflow จริงๆระบบของ Nature Based Solution หรือการจัดการน้ำในเมืองนะครับมัน มันมีนอกจากที่เราจะทำเพื่อง่ายคือนอกจากจะทำคันใหญ่จากแม่น้ำมันยังต้องใช้ระบบการผสมผสานคือพื้นที่ในส่วนที่อยู่ในเมืองเองเนี่ยยังสามารถที่ใช้เป็นพื้นที่ อย่างเช่นกรองน้ำชีวภาพก็คือบ่อน้ำที่ใช้ในการกรองน้ำอย่างเช่นบ้านสิงห์ไคลก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นมีอ่างซึมน้ำใต้ดินมีการกักเก็บน้ำฝนมีบ่อเก็บน้ำมีร่องน้ำที่มีพืชปกคลุมมีร่องซึมน้ำมีหลังคาเขียว คือ ปกติการจัดการเมืองเนี่ยเมื่อถึงเวลาจุดเนี้ยเราเราต้องนั่งคิดว่าเราจะทำยังไงให้กันตัวเองแต่ผมเข้าใจว่า คือน้ำมันจะท่วมอยู่แล้วเนี่ย จะให้มานั่งปลูกต้นไม้มันไม่ใช่เรื่องอันนี้เข้าใจ แต่ มันคือเราจะไฮบริดได้อย่างไรในการที่จะทำให้เมืองมีศักยภาพตรงนี้เป็นสิ่งที่โครงการกำลังทำอยู่นะครับและคิดว่าพอผลสุดท้ายเนี่ยมันจะทิ้งไว้เป็นตัวอย่างบ้างในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวของเมือง ตอนนี้ที่เราทำเรากำลังทำที่หนองแสนตอก็คือเป็นพื้นที่เก่าของแม่น้ำกรเป็นอาณาบริเวณของแม่น้ำกรปัจจุบันเนี้ยมันเป็นที่ทิ้งขยะซึ่งถ้าบริเวณนั้นสามารถจัดการกับพื้นที่อะไรได้บางอย่างมันจะเป็นพื้นที่ในการที่เพิ่มการรับน้ำจากคลองเข้าไปสู่พื้นที่ที่เป็นบ่อ เอ่อผมจบเท่านี้แต่เมื่อกี้ผมเสริมพื้นที่พูดหน่อยดีกว่า เมื่อกี้มีพื้นที่เป็นพื้นที่ลาดชันรถใช่ไหมครับพื้นที่ลาดชันรถที่จอดจริงๆข้างๆมันเป็นสนามกอล์ฟ ของกองทัพบก เป็นขนาดใหญ่มากและเมื่อก่อนเป็นพื้นที่ เอ่อพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ ถ้าเอาลาดชันรถได้ก็ลองคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับคือคือถ้ามีใครที่ เพราะพื้นที่สนามกอล์ฟเนี่ยจริงๆมันจะมีสนามกอล์ฟบางอย่างที่เป็น floodable golf course ก็คือสนามกอล์ฟที่สามารถจะน้ำท่วมได้
ใส่ของใต้ เพราะมันมันเป็นมูลนิธิ
คือสนามกอล์ฟเนี่ยถ้าไม่ได้มีคนใช้ประโยชน์ตลอดเวลาหรือไม่มีเงินสนับสนุนตลอดเวลาสนามกอล์ฟเนี่ยใช้
ถ่ายไว้นี่
ทรัพยากรในการดูแลสนามกอล์ฟสูงมากในการ จัดการเรื่อง ต้นหญ้า
ไม่เราจะไม่ได้
ล่าสุดที่ผมไปก็คือ ผมเห็นน้องวัวเดินในสนามกอล์ฟ พอลืมไปอ่านอยู่ไม่เป็นไรต่อเลยแล้วกัน เอ่อฝาย ChaingRai คือเนื่องจากก่อนมาเนี่ยก็ต้องคุยกับหน่วยงานหลายหน่วยงานฝาย ChaingRai อยู่ตรงบ้านเมืองเลยฝาย ChaingRai ไปคือบริเวณด้านหลังนะที่เราจะไปเรียน คิว อาร์ นะครับ ระยะดิฟกันระหว่างน้ำของฝาย ChaingRai กับระยะด้านล่างห่างกันห้าเมตร ประตูน้ำเนี่ยมันไม่ได้ดีไซน์มาเป็นประตูในการระบายน้ำหรือยกระดับน้ำอย่างเดียวถ้าผมจำไม่ผิดที่คุยกับอดีตนายช่างโยธาช่างหนึ่ง ถูกไหมครับอาจารย์คุณมันดีไซน์มาจริงๆมีไว้สำหรับทำผลิตไฟฟ้า คือพูดง่ายจุดมุ่งหมายของมันเนี่ยนอกจากจะยกระดับน้ำเพื่อการเกษตรแล้วมันไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับช่วยเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งมันดีไซน์มาเรื่องการผลิตไฟฟ้าดังนั้น ตัวฝายเองเนี่ย ผมสนับสนุนความคิดนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งดูว่าผลสุดท้ายฝายจะบายพาสได้หรือไม่เพราะเห็นข้างๆมีแก้มลิงอยู่อันนึงปกติน้ำลาวเวลาที่เข้าไปเนี่ยเราบายพาสน้ำลาวลงไปเลยก็แปลว่า slope จริงของน้ำไม่ใช่เท่านั้นคือเรายกฝายขึ้นมาแล้วมันทำให้เวลาที่น้ำท่วมจริงผลสุดท้ายแล้วฝายตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวขวางทางน้ำเช่นกัน
ไม่
แต่ แล้วแต่ว่าผลสุดท้ายเราจะผลักดันมันแค่ไหน โอเค ผมกลัวเวลาทุกท่านสิบห้านาทีพอดีเป๊ะเลย มีท่านไหนจะถามเลยไหมครับหรือมีท่านไหนอยากเสนอแนวคิดอะไรไหม น่าจะหมดเนาะโอเค บรรยากาศกำลังดีงั้นเราก็ เดี๋ยว ผมมีเอกสารแนะนำโครงการเดี๋ยวผมฝากไปที่ทางคุณกอยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวมันมีเบอร์อยู่ในนั้นก็ถ้าสนใจหรือว่าคิดว่ามีส่วนไหนของทางเทศบาลหรืออบตไหน จะร่วมมือเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยนอกจากที่เราทำคือเราทำ แผนการคาดการณ์สภาพภูมิอากาศนะครับในว่าในอนาคตจะเกิดอะไรบ้าง เราทำว่าผังความเสี่ยงชุมชนจะเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำอย่างหนึ่งก็เป็นตัวอย่างและสองคือปรากฏอยู่ในแผนและผังการจัดการ ถ้าเป็นไปได้ดีที่สุดก็คือเข้าไปอยู่ในแผนและผังการจัดการน้ำเทศบาลเพื่อช่วยในเรื่องการจัดการ ภัยพิบัติพวกนี้ ครับโอเคถ้าไม่มีคำถามงั้นเดี๋ยวผมส่งเวทีคืนนะครับได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ